สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครใหม่ครึ่งหลังใน patch ห้าจุดศูนย์ กันของ Genshin Impact กันนั่นก็คือ โอ้ย บักอันนี้แม่เดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์หรอกหนังหมาไอ้สัสเอาเฮ้ยคุณพี่มาจากไหนวะเนี่ย มีคนฟ้องมาด้วยค่ะว่ามึงเสียเส้นเสียสติ เดี๋ยวกูจะ educate มึงให้หนังหมา <coughs> ขออภัยด้วย งั้นขอแนะนำตัวละครใหม่อีกรอบกันแล้วกัน teaser มา ถึงเวลาของท่านผู้นี้แล้วนั่นก็คือคนนี้ตัวละครที่มีหลายฉายาเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเบนเทนซาสเกะพี่เสดิร์ดพี่เบิร์ดสไปเดอร์แมนซาสเกโยคุณพี่หลายฉายามากเอาสักอย่างเถอะทุกชื่อที่ผมกล่าวมาผสมรวมกันกลายเป็นตัวละคร The Kinich ดูท่ายังไงก็เบนเทนตัวละครตัวนี้ขี้โมครับผมใช่ครับ damage มันขี้โมอีกเช่นเคยตัวละครชาว Natlan แทบทุกตัวนอกจากจะมีเอกลักษณ์ในการเคลื่อนที่ใน map แล้วเหมือนฉากอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าสไปเดอร์แมนพวกเขาเหล่านี้ยังจะมี damage อันมหาศาลสุดขี้โมอีกยิ่งกาลเวลาผ่านไปตัวละครก็จะยิ่งโมขึ้นจริงๆแถมดีไซน์สไตล์ตัวละครเนี่ยโอ้โหมันหลุดออกมาจากต่างโลกหลุดธีมแหวกแนวสุดๆมาเป็นเกมแนว arcade แปดบิตบอกอายุว่าคุณเกิดเกมเหล่านี้กันหรือเปล่าใครเกิดทันเกมเหล่านี้อย่างที่ teaser Kinich นั้นนำเสนอมาคุณไม่เด็กแล้วนะครับเกิดทันหรือรู้จักเกมเหล่านี้ยังไม่พอคุณต้องเคยเล่นแล้วด้วยซ้ำโอ้โหไอ้เหี้ยกูรู้สึกแก่ขึ้นมาทันทีเลยอยากจะไปเจอหน้าคนดีไซน์ตัวละครนี้จริงๆว่าคุณคิดได้ไง genius มากๆใครจะไปคิดว่าตัวละครสไตล์ธีมแนวแปดบิตแบบนี้เนี่ยมันจะมาอยู่ในโลกของเกมเกนชินกูถามจริงเถอะมึงหลงยุคหรือมึงหลงโลกมาใช่ไหมเนี่ยถ้าหากบอกว่าตัวละครตัวนี้มาจากเกม Honkai Star Rail เนี่ยกูก็เชื่อถ้าหากมึงหลงโลกมาจริงๆเนี่ยกูว่าเพื่อนมึงต้องเป็นคนนี้แน่ๆแม่งแนวบิดเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันคนละบิดกันกูหมายถึงแปดบิตไม่ใช่บิดแล้วหายไปเลยไอ้เหี้ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้มีแนวทางในการปั้นและการเล่นยังไงผมขอเริ่มจากการโจมตีปกติของพีเสเดิร์ดกันก่อนเลย แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า footage ที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมดูนั้นเป็น footage มาจากห้องทดลองครับผม <laughs> ไม่ออกเปิดไม่ออกแล้วก็เปิดไม่ได้ด้วยเอาเป็นว่าผมขอใช้ footage จากห้องทดลองก่อนละกันอย่างน้อยห้องทดลองมันก็ไม่ใช่ห้อง Abyss โล่งๆแบบโง่ๆแล้ววะมาดูที่การโจมตีปกติการโจมตีปกติของ Kinich เนี่ยโจมตีแค่สามฮิตครับผมไม่มีอะไรมากว่าแต่คุณผู้ชมเห็นสภาพอาจารย์ไหมครับผมอาจารย์นี่คือโดนดึงหาง <laughs> สภาพนี่คือแบบโอ้โหมังกรศักดิ์สิทธิ์นี่แบบทุลงทุลายมาก
อย่ามาจับหนูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามันไม่ใช่เสียงหมูเด้งมาจากไหนมันต้องเสียงอันนี้ นี่เจ้าของภาษาเพราะว่าคนพากย์อาเจ้าเนี่ยเป็นคนพากย์เดียวกับนารูโตะกูอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้ามันมีเสียงพากย์เยอรมันเนี่ยผมว่าเสียงอาเจ้าเนี่ยต้องเป็นอันนี้แน่ๆ
Sag schon, Sasuke!
มาดูที่ skill กันเลยดีกว่า skill นี้เรียกได้เลยว่าสานฝันของผมที่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนในเกนชินมากๆหากกด skill ค้างจะเป็นการเล็งจุดที่เรานั้นอยากจะโหนกด skill ปุ๊บ Kinich นั้นจะทำการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอย่างกับสไปเดอร์แมนได้รับแรงบันดาลใจแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถกดใช้ได้อีกรอบหนึ่งเท่ากับว่า Kinich นั้นจะสามารถโหนใยได้ถึงสองครั้งระหว่างที่อยู่บนอากาศนั้นคุณสามารถกดค้างกลางอากาศได้คุณไม่จำเป็นต้องกลัวว่าคุณจะตกร่วงลงไปตายอย่างแน่นอนอ่ะอ่ะอ่ะถึงจะบอกว่าร่วงลงไปตายแต่ว่าตัวละครตัวนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งครับผมหากคุณโหนใยแล้วคุณโหนอยู่ที่สูงๆเนี่ยแล้วคุณร่วงลงพื้นลงที่สูงๆได้นะคุณจะไม่ได้รับ damage จากการลงพื้นครับผมผมพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดพอมาลองดูเต็มสองตากันเลยดีกว่าสมมติว่าผมอยู่ภูเขาสูงๆสักใดสักลูกหนึ่งสูงพอที่จะทำให้ตัวละครนั้นร่วงลงไปตายอย่างแน่นอนพูดซะน่ากลัวเลยเอาละผมจะโหนใยจากจุดนี้แล้วก็ร่วงลงพื้นแบบไม่ต้องกางปีกมาดูกันว่า Kinich นั้นจะได้รับความเสียหายหรือไม่ <laughs> มันเป็นไปได้จังไดวะนั่นแหละครับอย่างที่เห็น Kinich นั้นสามารถต้านทาน damage จากการตกจากที่สูงได้หากคุณอยู่ในสถานะการโหนใยอยู่ต่อให้คุณจะอยู่สูงขนาดไหนเนี่ยหากคุณนั้นร่วงลงไปหลังจากที่คุณนั้นโหนใยไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้รับ damage จากการตกอย่างแน่นอนครับผมเนี่ยเห็นไหม landing ลงมาแบบสไปเดอร์แมนแบบถ่องแช่เอาซะเสียวทุ่มโจมตีกับป้านก landing ลงมาเนี่ยเอาซะแบบเป็นเด็กเลยเจอ Kinich โหนใย landing ร่วงลงมาแบบซูเปอร์ฮีโร่ตบเกียนทั้งสองเลยทีเดียวเพียงแค่โหนแล้วลงไปโง่ๆไม่มีอะไรมากเลยครับคุณก็ไม่ได้รับความเสียหายแล้วโอ้โหนี่มันสไปเดอร์แมนของดีและ peak สุดๆสำหรับ skill นี้ป้านกกูร้องไห้แล้วเนี่ยและเช่นเดิมการเปลี่ยนตัวของตัวละครชาว Natlan ทุกคนมีแอนิเมชันลงสนามแบบเท่ๆหากคุณอยู่ในสถานะวิ่งแล้วคุณเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละคร Kinich เนี่ย Kinich นั้นจะทำการโหนใยไปข้างหน้าอย่างสไปเดอร์แมนแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มิติใหม่การเปลี่ยนตัวละครในเกมเกนชินที่โคตรจะแฟชั่นยิ่งการมาของ Kinich นั้นทำให้การเปลี่ยนตัวนี้โคตรจะเท่เป็นอย่างมากเปลี่ยนตัวละครบนพื้นยังแฟชั่นและเท่ไม่พอยังจะสามารถเปลี่ยนตัวละครกลางอากาศได้อีกสไปเดอร์แมนแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียกเขาผู้นี้ว่า คนละฮีโร่เลยไอ้เหี้ยต่อไปมาดู skill การใช้งานการต่อสู้กันหากกด skill ธาตุคุณจะกดแตะหรือกดค้างก็ได้แล้วแต่อ่าแต่ส่วนตัวผมแนะนำให้เป็นกดแตะซะมากกว่าหากกด skill ธาตุ Kinich จะทำการขึงมอนหนึ่งตัวเอาไว้และก็จะยึด monster ตัวนั้นเป็นจุดหมุนพร้อมกับมีหลอดวิญญาณราตรีอยู่ข้างซ้ายของ Kinich พอกด skill ธาตุใส่มอนแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ของ Kinich นั้นจะเป็นการหมุนตัวไปรอบๆของมอนใครที่เป็น motion sickness ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามีอ้วกแน่นอนการหมุนตัวไปรอบๆพร้อมโจมตีปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการสะสมหลอดวิญญาณราตรีหลังจากที่หลอดเต็มแล้วเนี่ยให้คุณนั้นกด skill ค้างแล้วก็ยิงปืนล็อกแมนจะได้ damage ก้อนโตๆมาหนึ่งฮิตไอ้ท่านี้นี่แหละครับมันคือท่าทำมาหากินของพี่แกพยายามสะสมหลอดวิญญาณราตรีให้ครบพอหลอดเต็มแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถใช้ skill ยิงปืนล็อกแมนได้ในทันทียิงทีมอนถึงกับต้องอยากย้อนเวลาไปจุดกำเนิดของตัวเองเลยว่ากูไม่น่าเกิดขึ้นมาเลยกูเกิดมากูก็โดน damage เหี้ยอะไรไม่รู้ damage โคตรอย่าเบิ่มเบิ่มยิงอัดหน้ากูส่งกูขึ้นไปสวรรค์ชั้นเจ็ดไอ้ไฟมึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยเรียกผมว่า
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจัก
ส่วนวิธีการเก็บของหลอดวิญญาณราตรีนะครับผมมันจะมีอยู่ สี่ วิธีด้วยกันนั่นก็คือวิธีแรกก็คือการโจมตีปกติหลังจากที่คุณนั้นกด skill ใส่มอนแล้วเนี่ยแล้วคุณกดโจมตีปกติไอ้ท่าสไลด์ไปสไลด์มาอย่างนั้นก็จะสามารถเพิ่มหลอดวิญญาณราตรีได้เพียงแค่คุณนั้นกดโจมตีปกติค่อนข้างจะเป็นท่า basic สำหรับการเก็บหลอดวิญญาณราตรีก็ว่าได้แค่กดตีปกติแล้วก็สไลด์ไปสไลด์มาอย่างนั้นคนเป็น motion sickness ก็ควรจะระวังส่วนวิธีที่สองอันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่การรอเวลาครับผมถ้าหากถามว่าถ้าเกิดเรานั้นไม่โจมตีปกติเลยไม่ตรงไม่ตีอะไรทั้งนั้นอ่ะเราปล่อยหลอดทิ้งไว้เนี่ยหลอดมันจะยังเพิ่มอยู่ไหมครับผมมันเพิ่มครับเนี่ยเห็นไหมต่อให้เรานั้นจะไม่ได้โจมตีปกติเนี่ยหลอดพลังงานวิญญาณราตรีก็จะยังคงเพิ่มอยู่ครับผมแต่มันไม่ได้เพิ่มไวเท่าวิธีอื่นๆหรอกครับผมค่อนข้างจะเพิ่มช้าสักนิดนึงคิดซะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เก็บหลอดพลังงานวิญญาณราตรีได้ไวขึ้นก็แล้วกันส่วนวิธีที่สามอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้นั่นก็คือการเข้าช่องสามเหลี่ยมหลังจากที่คุณนั้นกด skill ใส่มอนไปแล้วเนี่ยมันจะมีโซนสามเหลี่ยมตรงข้างๆมอนมันจะโผล่มาแค่หนึ่งครั้งหลังจากที่เรานั้นใช้ skill ไปเมื่อไหร่ก็ตามที่ Kinich นั้นหมุนรอบๆตัวมอนแล้วเข้าโซนสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยก็จะสามารถเก็บหลอดวิญญาณราตรีได้ทีนี้ก็จะรู้แล้วว่าไอช่องโง่ๆนี้มันมีไว้ทำอะไรเพียงแค่คุณนั้นกด skill แล้วก็คุณนั้นหมุนหมุนหมุนเข้าช่องสามเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยคุณก็จะสามารถได้รับพลังงานหลอดวิญญาณราตรีได้อย่างรวดเร็วแค่ห้องทดลองก็เล่นมันมากแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันจะออกให้กูวะส่วนวิธีสุดท้ายอันนี้จะมาจาก passive skill ของตัวละครนะก็คือทุกครั้งที่ทำปฏิกิริยาเผาไหม้หรือว่าปฏิกิริยาจากเบอร์เจียนเนี่ยก็จะสามารถสะสมหลอดวิญญาณราตรีได้และวิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่เก็บหลอดพลังงานวิญญาณราตรีได้สูงที่สุดนั่นหมายความว่าไอ้วิธีนี้นี่แหละคือวิธีหากินหลักของพี่แกจำเป็นจะต้องเล่นทีมเผาไหม้เท่านั้นแม่งเผามอนจนสภาพมอนจะกลายเป็นปิ้งไก่แล้วเนี่ยว่าไปลุกมึงก็ได้เหมือนกันนะหน้าตามึงเหมาะจะไปปิ้งไก่อยู่แถวไหนสักที่หนึ่งต่อไปมาดูที่ skill ulti อัญเชิญ ultimate alien ไม่ใช่อัญเชิญอาเจ้าหลังจากที่กด ulti Kinich น่าจะทำการอัญเชิญเพื่อนสุดกวนตีนปากมากปากหมาปากเป็ดของเขานั่นก็คืออาเจ้าอัญเชิญมากลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์รูปร่างแปดบิตที่จะสามารถทำ damage นอกสนามได้ซึ่งระยะเวลาการคงอยู่จะอยู่ที่สิบห้าวินาทีจะพูดสรุปสั้นๆง่ายๆของ skill ulti เลยก็คือไม่มีอะไรมากเลยครับเป็น skill ulti ที่ทำ damage นอกสนามได้นิดหน่อยถ้าให้เปรียบเทียบเลยก็คือ ulti ปืนคกของนาเวียนี่แหละ ถือซะว่า skill ulti เป็น damage ของแถมที่ทำ damage นอกสนามได้ก็แล้วกัน damage หลักๆของพี่แกเนี่ยจะไปอยู่ที่ skill ธาตุซะมากกว่านะพยายามเก็บหลอดวิญญาณราตรีให้ครบพอหลอดครบแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถยิงปืน Rocket Man ได้ในทันทีเพียงแค่นี้คุณก็จะสนุกกับ gameplay ของ Kinich ได้แล้วยกเว้นว่าคนจะเป็น motion sickness ต่อไป passive skill ของตัวละครชาวนัตลานนั่นก็คือ mechanic วิญญาณราตรีปะทุไอ passive นี้เนี่ยผมอธิบายไปแล้วในคลิปรีวิวกาวๆของน้อง Mualani ไปแล้วนะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูผมจะอธิบายอีกรอบก็แล้วกันหากมีตัวละครชาวนัตลานอยู่ในทีมแล้วเมื่อเราโจมตีตัวไหนก็ช่างแล้วแต่จะทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุมันจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นบนจอของคุณแบบนี้เห็นไหมอันนี้แหละครับมันคือวิญญาณราตรีปะทุหากเกิดวิญญาณราตรีปะทุแล้วเนี่ย Kinich นั้นจะได้ stack ความชำนาญนักล่ามาหนึ่ง stack ซึ่งจะทำให้ท่ายิงปืนใหญ่ของ Kinich นั้นแรงขึ้นถึง สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นี่คือที่มาของ damage เบิ่มๆของมึงใช่ไหมยิงทีมอนถึงกับต้องอุทานว่าโอ้ย Kinich โอ้ย โอ้ยเนี่ยมัจจิกรรมเดี๋ยวก่อนไอสัตว์ทำไมมันไปเวนั้นได้วะอ๋อตรงจุดที่ยิงปืนใส่แล้วรูปนั้นส่งมันได้ดี นั่นแหละครับหากเกิดวิญญาณราตรีปะทุล็อกเก็ตแมนของ Kinich นั้นก็จะขี้โม้ ส่วนหัวข้ออาวุธสำหรับอาวุธเนี่ยค่อนข้างจะใช้เยอะมากพอสมควรโดยเฉพาะห้าดาวเหมือนเดิมผมจะขึ้นจอแล้วก็เรียงลำดับเลยละกันแล้วก็พูดสั้นๆว่าอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมันดีแบบไหนอะไรยังไงมีประมาณนี้ตัดฉากไปที่หน้าอาวุธได้เลยครั้งนี้ตารางอาวุธมาแบบอัปเกรดโอ้โหเย็ดเคกูไม่อยากจะเชื่อสายตาว่ามึงจะตั้งใจทำอะไรแบบนี้เอาแล้วมันไม่ดีตรงไหนวะเป็นตัวอวยนัดลานทั้งทีมันก็ต้องตั้งใจทำแบบพิเศษสักหน่อยแต่มึงเอาเพชรที่เหลือไปเปิดน้อง Mualani เนี่ยนะมึงแม่งแย่ว่ะเฮ้ยอย่าแซะดิวะ แน่นอนว่าอาวุธที่ดีที่สุดมันหนีไม่พ้นอาวุธประจำตัวอยู่แล้วครับผมถึง cri rate อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่า base stat ของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันสูงที่สุดในหมวดหมู่อาวุธดาบใหญ่แล้วครับผมสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด stat โคตรพ่อโคตรแม่เยอะและถึงแม้ cri rate อาจจะน้อยไปหน่อยแต่มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ทดแทนมานั่นก็คือ artifact เซตใหม่เดี๋ยวค่อยพูดถึงตอนถึงหัวข้อ artifact กันละกันและความสามารถของอาวุธชิ้นนี้เวลาที่เรากดใช้ skill ธาตุหรือทำปฏิกิริยาเผาไหม้หรือเบอร์เจียนมันจะให้โบนัส attack เราถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ว้าว attack โคตรล้นแล้วนายคิดจะเปิดหาอาวุธไหมล่ะฮะเปิดทำแห้วอะไรตัวละครกูยังเปิดหาไม่ได้เลยเนี่ยว่าแต่มึงมาจากไหนวะเนี่ยอยู่ๆมันก็งอกตัวละครเพิ่มต่อไปอาวุธอีกชิ้นหนึ่งก็ใช้ได้ดีไม่แพ้กันนั่นก็คืออาวุธของเมียเอ้ยไม่ใช่ <coughs> อาวุธประจำตัวของเดย่านั่นก็คือเบคอนนั่นเองสรุปมันบีคอนหรือเบคอนวะเอาเป็นว่าผมจะเรียกว่าเบคอนละกันมันอร่อยดีหากคุณมีเบคอนอยู่คุณก็สามารถใส่ได้เหมือนกันและคุณจะทำ stat cri ร้อยอย่างไม่ยากลำบากอย่างแน่นอนถ้าหากคุณใส่ artifact เซตใหม่บวกกับอาวุธชิ้นนี้นะหากใครเสพติด cri rate อย่างมากๆแล้วก็ชูนิ้วโป้งให้เลยสำหรับอาวุธชิ้นนี้กูบอกว่าชูนิ้วโป้งมึงชูนิ้วอะไรเนี่ย
ชูนิ้วแทนคำว่าขอบคุณไง
โอ้โหกูเจอคนสอนแล้วไอ้เหี้ยถึงว่าทำไมกูโดนชูนิ้วนี้บ่อยตลอดข้างทางเวลากูไปซื้อหมูปิ้งอาวุธชิ้นถัดไปเอ้ยดาบช็อกโกแลตรสกล้วยมาจากไหนวะอ่ะอ่ะอ่ะอย่าดูถูกมันท่านอคติกับดาบนี้เหลือเกินถ้าหากคุณนั้นเป็นคนที่ศรัทธาหลวงปู่จงโล่ประกันภัยไม่พกโมล่าก็สามารถใส่อันฟอร์สได้หากคุณเป็นซินโดรมโล่ของปู่หรือว่าเป็นคนที่ศรัทธาปู่แล้วก็ใช้ได้ดีเลยครับแล้วไม่ได้ใช้ดีธรรมดามันใช้ได้แรงมากๆแรงจนวัวคลอดลูกก่อนกำหนดฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรวะ
ไปแล้วสมองมัน
เอาเป็นว่ามันใช้ได้โคตรละโคตรดีก็แล้วกันสำหรับอาวุธอันฟอร์สและส่วนอาวุธประจำตัวของนาเวียก็ใส่ได้เช่นกันให้ attack มาเยอะค่อนข้างพอตัวเลยหรือแม้แต่ดาบในตำนานอย่างวูฟก็ใช้ได้โคตรดีไม่แพ้อาวุธอื่นๆเลยอาวุธที่เน้น base attack เยอะๆเนี่ย Kinich นั้นใส่ได้เกือบแทบจะหมดตัวเลยสัตว์เทพถืออาวุธ blade attack ส่วนใครที่ไม่มีอาวุธห้าดาวสักชิ้นมีแต่อาวุธสี่ดาวเนี่ยคุณเติมอาวุธ บี พี มาก็ใส่ได้เหมือนกันส่วนใครที่งบน้อยหรือสายฟรีเนี่ยอย่างผมเป็นต้นไปก็สามารถใส่อาวุธ craft ในเมืองนัดลันก็ได้เหมือนกันแต่อาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งเลยก็คือคุณจำเป็นจะต้องเล่นปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟเท่านั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณถืออาวุธชิ้นนี้เนี่ยคุณจะต้องเล่นทีมเผาไหม้หรือว่าทีมเบอร์เจียนเท่านั้นแน่นอนว่าตัวละครนี้มันถูกสร้างมาเพื่อเล่นทีมเผาไหม้อยู่แล้วเลยไม่มีปัญหาอะไรมากสำหรับเงื่อนไขนี้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปเล่นทีมอื่นที่มันไม่ใช่ทีมที่เกี่ยวกับธาตุไฟเนี่ยสี่ดาวชิ้นนี้คงใส่แค่เอา stat โจมตีล้วนๆแหละครับส่วนหัวข้อ artifact แน่นอนว่าเซตที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครชาวนัตลันนั่นก็คือเซตใหม่สี่เซต Obsidian เซตนี้แจก cri rate สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ตัวละครใช้หลอดวิญญาณราตรีก็จะสามารถได้ crit rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆซึ่งจะมีตัวละครชาวนัตลานเท่านั้นที่จะสามารถใช้เซตนี้ได้เซตนี้นี่แหละครับที่จะมาเติมช่องว่างอาวุธประจำตัวของ Kinich ที่ให้ crit rate น้อยๆบอกเลยว่าใครมีเซตนี้หรือว่าฟาร์มจนครบเซตแล้วเนี่ยทำ crit rate โคตรง่ายเลยครับส่วนอีกเซตหนึ่งถ้าใครยังฟาร์มหา obsidian ยังไม่ได้อยู่แล้วก็เซต Unfinished ก็พอใส่ได้เหมือนกันเซตเน้นเผาไหม้ล้วนๆแจก Attack และแจกสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากศัตรูนั้นติดสถานะเผาไหม้ส่วน Golden Tube กรณีนี้ stat แฟกคุณนั้นต้องหัวสลัดพอสมควรถ้าคุณมี Golden Tube ชิ้นเจ๋งแจ๋วมากพอสมควรเนี่ยก็ใส่ได้เพราะว่าใส่สองชิ้นจะทำให้สกิลธาตุของ Kinich นั้นแรงขึ้นจนมอนนั้นขี้หดตดหายใส่สองชิ้นจะทำให้สกิลธาตุนั้นมี damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่สี่ชิ้นก็จะได้รับความเสียหายสกิลธาตุเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคุณใส่ Golden Tube สี่ชิ้นแล้วเนี่ยคุณจะมี damage สกิลธาตุตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคุณมี stat ดีๆโหดสลัดแบบเจ๋งแจ๋วมากพอสมควรนะแต่โดยส่วนตัวจะไปแนะนำทั้งสองชิ้นข้างบนมากสักกว่าส่วนออฟหลักแน่นอนว่าช่องนาฬิกาจะต้องเป็น Attack แบบเบิ่มๆส่วนถ้วยก็โบน้ำ ฮะ
ไปแล้วสมองมัน
คือกูเป็นอะไรกับถ้วยเนี่ยลิ้นพันบ้างพูดผิดบ้างเอ้ยแม่งเอ้ยไม่ตัดด้วยเอาดิ <coughs> ถ้วยเป็นโบนัสไม้และหมวกแน่นอนว่าจะต้องเป็น crit dam เพราะว่าเรามี crit rate จาก artifact เซตใหม่แล้วก็ไป balance crit rate จาก stat รองเอาส่วนใครอยาก crit ล้นอยาก crit ร้อยก็ใส่ crit rate ได้เลยคุณเลือกมาได้เลยว่าคุณอยากจะใส่อะไรต่อไปที่กลุ่มดาวแต่ละ C นั้นมันทำอะไรได้บ้างเห็นกลุ่มดาวแต่ละดาวแล้วเนี่ยถึงกับต้องส่งสารกับมอนเลยว่าวิ่งสะดุดขี้มดไปตายแล้วเกิดใหม่เถอะครับอย่ามาเจอหน้าไอ้หมอนี่เลยครับกลุ่มดาวแต่ละดาวนี่มันเกินคำว่าโม้แล้วเริ่ม C แรกเลยคือ ซี หนึ่ง หลังจากที่ Kinich นั้นใช้การเหวี่ยงโจมตีกลางอากาศหรือกดใช้สกิลธาตุความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานถึง หก วินาทีส่วนความสามารถอีกอัน ความแรงคีสกิลธาตุเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ เมื่อ Kinich มี ซี หนึ่ง
Surprise, motherfucker.
มันก็เวอร์เกินไปแต่แค่ ซี หนึ่ง เนี่ยก็ได้ของเทพมาหนึ่งอย่างแล้ว ซี หนึ่ง ว่าอึ้งแล้วมาดู ซี สอง เลยดีกว่า ซี สอง เมื่อสกิลธาตุโดนศัตรูจะลดต้านทานธาตุไม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วิมึงกะจะให้มอนเหี่ยวเลยใช่ไหมยังไม่พอการยิงปืนนัดแรกของ Kinich นั้นจะมีความแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหรอกมุกนัดแรกไม่เป็นไรมีแต่นัดแรกแล้วหายเลยแค่ ซี สอง ก็จะเผาประเทศแล้วไอ้เหี้ยลองหันกลับไปมอง ซี สี่ ของเซียวดิ
ทำทำไมวะ
ต่อไปที่ ซี สาม ปืน cannon ของ Kinich นั้นขี้โม้ขึ้นยิงทีหายไปครึ่งจังหวัด ซี สี่ หลังจากที่เราโจมตีด้วยสกิลธาตุแล้วหมุนตัวไปรอบๆของมอนเนี่ยเราจะได้ค่าฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยนอกจากนี้สกิล ulti ของอาเจ้าเนี่ยก็จะแรงขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นารูโตะกูเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมีฟื้นฟูพลังงานแล้วก็แถมด้วย damage จาก ulti นั้นแรงขึ้นส่วน ซี ห้า ตัวคูณอาเจ้าเพิ่มขึ้นและ ซี หก สุดท้ายตามสไตล์พวกขี้โม้หากเรากดสกิลธาตุยิงปืน Rocket Man ไปแล้วหนึ่งนัดมันจะมีกระสุนกระดอนเพิ่มขึ้นแถมออกมาซึ่งจะสร้างความเสียหายธาตุไม้ถึง เจ็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ดูเปอร์เซ็นต์นั่นสิ สมแล้วที่เป็น ซี หก พลังระดับเทพทำลายล้าง หัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือทีมพี่แกไปกับทีมอะไรได้บ้าง แน่นอนมันเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่แกเนี่ยเล่นทีมเผาไหม้เป็นหลัก ดังนั้นทีมหลักของพี่แกเนี่ยนั่นก็คือทีม Burning หรือเผาไหม้นั่นแหละ ซึ่งตัวละครที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเอมิลี่ เอ่อผมไม่มีทั้งสองเลยอ่ะเอารูปมาประกอบวางแทนก็แล้วกัน แน่นอนว่าตัวละครธาตุไม้ที่เล่น buff ปฏิกิริยาเกี่ยวกับเผาไหม้เป็นหลักเนี่ยมันหนีไม่พ้นเอมิลี่ครับผม ซึ่งเป็นตัวละครธาตุไม้ที่เล่นเกี่ยวกับเผาไหม้ที่ดีที่สุดณตอนนี้ ส่วนตัวละครธาตุไฟที่มันจะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเบนนี่ อีกแล้วครับผมพี่แกนี่ top เซิร์ฟมาตลอด สี่ ปีแล้วเนี่ย เหตุผลที่ดีนี่ก็มันเห็นได้ชัดอยู่แล้ว เพราะว่า Kinich นั้นมัน scaling ตาม Attack ซึ่งตัวละครที่เน้น buff Attack แบบเบิ่มๆอยู่เนี่ยยังคงเป็นเบนเน็ตอยู่ครับผม ไม่ได้เน้นแค่แปะไฟแต่ว่า buff ของพี่แกเนี่ยมันทำให้ Kinich นั้น ครับถ้าให้นึกสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่ถ้าใครนั้นไม่มีเอมิลี่หรือเคยมองข้ามนางมาก่อนนั้น ก็ยังคงมีตัวละครที่แปะไม้ที่ดีที่สุดอย่างน้องนา แต่ว่าน้องนาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้น buff ชำนาญธาตุเป็นหลักนะ ซึ่ง Kinich นั้นไม่ได้ใช้ประโยชน์ส่วนนี้สักเท่าไหร่ หลักๆเลยคือเอาน้องนามาแปะไม้เฉยๆก็เท่านั้นแหละ ตำแหน่งนี้ก็สามารถใช้หมอไปได้ ส่วน Burning แบบงบน้อย คุณไม่มีทั้งเอมิลี่ คุณไม่มีทั้งนาฮิดะ คุณไม่มีทั้งหมอไปเลยเนี่ย คุณก็ใส่น้องเหยาแทนไป แล้วก็ต้องใส่ artifact เซตสี่ไม้เพื่อจะได้ลดต้านทานธาตุไม้ แต่ถ้าสมมุติคุณยังไม่มีน้องเหยาอีก แล้วก็อ่ะนี่เลย ไฟล้วนๆไม่มีแห้วอะไรมาผสม ก็สามารถเอาไปเล่นได้ ทีมเผาไหม้แบบงบน้อยสุดๆ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่ไม่แพ้ทีมเผาไหม้เลยนั่นก็คือทีมเบอร์เจียน หรือทีมระเบิดมะเฟือง อีกทีมหนึ่งที่งบน้อยพอๆกันเพราะว่าสี่ดาวล้วน ทีมนี้ key หลักของการระเบิดมะเฟืองเลยนั่นก็คือโทมะ ตัวละครธาตุไฟที่จุดมะเฟืองได้ดีที่สุดของเกมนี้มันมีแค่โทมะตัวเดียวเท่านั้น ตั้งแต่ Kinich มาเนี่ยโทมะเนี่ยเริ่มจะเป็นตัวละครที่หุ้นขึ้นสุดๆ เพราะว่าเป็นตัวละครที่แปะธาตุไฟนอกสนามแล้วก็มีโล่ให้กับ Kinich ด้วย นอกจากนี้ยังเป็นตัวละครที่จุดมะเฟืองได้ดีที่สุด สามารถไปกับ Kinich ได้เกือบหมดทุกทีม หุ้นขึ้นจริงๆสำหรับพ่อบ้านคนนี้ แน่นอนว่าการเป็นตัวละครจุดมะเฟืองเนี่ยจำเป็นจะต้องบิวโทมะให้เป็นชำนาญธาตุล้วน เหมือนบิวชินบุไปเล่น Hyperbloom นั่นแหละ แต่ก็ต้องบิวฟื้นฟูให้แบบ สองร้อย up ขึ้นมาหน่อย เพราะว่า skill การจุดมะเฟืองเป็นหลักของโทมะเนี่ยมันมาจาก skill ulti ซึ่งโทมะเนี่ยจะใช้ค่าฟื้นฟูเยอะมากพอสมควร ดังนั้นจำเป็นจะต้องทำฟื้นฟูแบบ สองร้อย ขึ้นไป และอีกทีมหนึ่งที่ผสมรวมมิตรสำหรับทีมเบอร์เจียนแล้วก็ทีมแบบเผาไหม้นั่นก็คือทีมเผาไหม้เบอร์เจียนรวมมิตรทั้งสองทีม ทีมนี้สำหรับคนที่มีฟูรินะเท่านั้น และเช่นเดิมผมไม่มีฟูรินะผมเอารูปแปะแม่งเลย ทีมนี้จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างทีมเบอร์เจียนกับทีมเผาไหม้ มี damage จากการเผาไหม้ของ Kinich แล้วก็มี damage มะเฟืองโทมะ เอาเบนนี่มา buff ให้กับ Kinich เพื่อจะทำให้ Kinich นั้นยิงได้แรงขึ้น และฟูริน่าเอามาเพิ่ม buff damage เข้าไปอีกทำให้ลูกปืน Kinich นั้นยิงทีโลกระเบิด และก็แปะน้ำเพื่อจะงอกมะเฟืองให้โทมะนั้นจุดมะเฟืองเข้าไปอีก ฟังดูเหมือนไม่ต่างจากทีมเบอร์เจียน แต่ว่าเบอร์เจียนเนี่ยมันมีแค่ damage จากมะเฟืองแล้วก็ damage ลูกปืนจาก Kinich แค่นั้น แต่ว่าทีมนี้เนี่ยจะทำให้ damage จากการเผาไหม้แล้วก็ damage ปืนใหญ่ของ Kinich แล้วก็มะเฟืองของโทมะเนี่ยมันแรงขึ้นเพราะว่ามีฟูริน่าและทีมนี้ควรแปะเกจน้ำให้ได้น้อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดแปะเกจน้ำน้อยๆแล้วเนี่ย Kinich นั้นจะสามารถทำปฏิกิริยาเผาไหม้ได้ทันเวลา หากเป็นตัวละครที่แปะน้ำเยอะๆอย่างเช่นนายน้อย Kinich นั้นจะไม่ได้ทำปฏิกิริยาเผาไหม้ได้ทันเพราะว่าเกจน้ำของนายน้อยเนี่ยมันหนาเกินไป ดังนั้นตัวละครที่แปะเกล็ดน้ำน้อยที่สุดและเหมาะที่สุดน่ะก็คือฟูริน่าจนเกิดเป็นทีมนี้ขึ้นมา และเป็นทีมที่แรงมากๆ นอกจาก Kinich เนี่ย damage สดๆเนี่ยยังแรงมากพอแล้ว ยังมีตัวละครที่เสริม buff ทำให้ Kinich นั้นกลายเป็นเทพทำลายล้างขึ้นมาทันทีนั่นก็คือเบนเน็ตและฟูริน่าอีกหน่อยมึงจะไปถึงระดับตามล่าอัญมณีทั้งหกเม็ดและดิดนิ้วทำลายสมดุลจักรวาล เอาละเอาประมาณนี้แล้วกัน และนี่ก็คือรีวิวไกด์สั้นๆ สไตล์กาวๆแบบ Katsu หากคุณผู้ชมหลงทางมาเห็นคลิปนี้และเห็นความปัญญาอ่อนของช่องและชอบใจ คลิปนี้มันอาจจะรั่วเกินไปหน่อย แต่ก็ตรงตามหัวข้อ นั่นก็คือสไตล์กาวๆ ใครที่มาเน้นข้อมูลเฉยๆ ไม่ติดตลก ผมก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งกันละกัน บางครั้งผมก็อยากจะให้คนดูบางคนหัวเราะบ้าง ชีวิตนี้มันเครียดยิ้มหัวเราะบ้างเข้าไว้ แต่กลายเป็นว่าดูของผมแล้วเครียดกว่าเดิม <laughs> ก็ขออภัยอีกรอบก็แล้วกัน ผมอาจจะโดนตอบกลับไปว่า
ทำทำไมวะ มึงทำไปทำเพื่ออะไรไอ้สัตว์
แต่ถ้าใครถูกใจแล้วก็กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกัน เป้าหมายของช่องผมนั้นก็คือขอให้ถึง ห้าร้อย sub ครับผม แค่นั้นแหละ รบกวนช่วยกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยก็แล้วกัน เพื่อที่จะทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะ ติดขัดไม่ชอบใจอะไรหรือข้อมูลผิดพลาดอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์แก้ต่างกันได้นะสำหรับตัวละคร Kinich เนี่ยหลังจากที่ผมลองเล่นในห้องทดลองหรือว่าขอ ไอ ดี เพื่อนมาเล่นนิดๆหน่อยๆไปเล่นมาแล้วยอมรับเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรสนุกมากสำหรับผม จริงๆเป็นตัวละครที่ผมเพ่งเล็งมาสักพักแล้วนะแต่ว่าเออนั่นแหละเหตุเกิดจากการเป็นทาสการตลาดของหมี <laughs> คือเคยพูดกับตัวเองเลยว่าผมจะรอเปิดหา Kinich ปากบอกกับตัวเองอย่างนั้นแต่ว่าโดนน้อง Mualani คุมกำเนิด <laughs> อันนี้ไม่โทษใครนะโทษตัวเองล้วนๆเลยอันนี้แทนที่มึงจะอดทนรอ Kinich แต่มึงกลับเผลอเกิดอาการชั่ววูบเปิดน้องแบบโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอเหตุเพราะมึงโดนตกจากเนื้อเรื่องและ teaser ของน้องเนี่ยนะมึงแม่ง น่าสมเพชว่ะมึงอย่าซ้ำเติมกูทำไมวะ gameplay สนุกสำหรับผมยังไม่พอเนี่ย damage ก็ยังแบบโคตรจะเวอร์วังเหมือนเดิม <laughs> ตัวละครชาวนัตลานเนี่ยเริ่มจะ power creep damage ขึ้นเรื่อยๆแล้ว คือมันเกินคำว่าโมแล้วด้วยซ้ำแต่ส่วนหนึ่งที่ผมนั้นยังคงชอบอยู่เหมือนเดิมเลยก็คือ mechanic การเคลื่อนที่ของตัวละครชาวนัตลานครับผมมารอบนี้เนี่ยโหนใยเป็นสไปเดอร์แมนซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมโคตรชอบเลย <laughs> ชอบมากๆ gameplay มันถูกโฉลกสำหรับผมไม่พอการเคลื่อนที่ใน map ของไอ้หมอนี่เนี่ยโอ้โหมันแบบ ตื้นตันจนจุดผิดคาดไม่คิดว่าจะถูกใจผมมากขนาดนี้เออแอบเสียดายว่ะไอ้เหี้ยภาวนาไม่หลุด rate ก็แล้วกันนะโอเคประมาณนี้ขอพูดอีกครั้งแล้วกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันเพื่อที่จะให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้มากขึ้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมีอีกหลายโปรเจกต์อันข้างหน้าที่มันกำลังจะมาและผมนั้นต้องเตรียมตัวในการทำแค่คิดกูก็เหนื่อยแล้วเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม